สวัสดีครับ Outsider TH วันนี้จะมาคุยแนะนำมังงะ อนิเมะ เรื่องดังอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ชื่อ Promised Neverland นะครับ ชื่อไทยคือพันธสัญญาเนเวอร์แลนด์นะฮะ ก็มังงะก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวฉบับรวมเล่มไทยเดี๋ยวคงกำลังจะออกมานะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าตอนบวกๆนะฮะ ก็รวมเล่มมาได้ประมาณสักยี่สิบเล่มบวกๆกันนะฮะ แล้วก็คงมีเล่มเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เข้ามา คล้ายๆดาบพิฆาตอสูรนะครับ ก็ซีซั่นหนึ่งของอนิเมะก็จบไปแล้วนะครับ ส่วนซีซั่นที่สองเนี่ย ก็เห็นว่านะฮะ จะมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ปี สองห้าหกสี่ เราเนี่ยแหละนะครับ เรื่องนี้เนี่ย คือผมก็เคยอ่าน มังงะไปเมื่อนานมาแล้วนะฮะ คืออ่านจบบทแรกปุ๊บ ก็คือตอนที่หนึ่งของอนิเมะอะนะ คือก็ต้องหยุดอ่านไว้ก่อนเลยนะฮะ เพราะต้องทำใจนะครับ คือใครที่รู้นะฮะ ก็จะรู้ว่าผมพูดถึงอะไรนะครับ แค่ตอนแรกก็นะฮะ นิ่งเลยนะครับ ก็ตอนแรกอนิเมะเหมือนกันแหละครับ ก็ใช้ได้นะครับ บอกเลยว่า เรื่องนี้ก็มีความ dark พอสมควรนะ นะครับผม ก็เพิ่งกลับมาอ่านมังงะนะฮะ บอกเลยว่าติดนะครับ ติดงอมแงมรวดเดียวเลยนะครับ อ่านรัวๆนะครับ ถ้าจะให้เทียบให้ท่านที่อาจจะอยากสนใจอ่านก็คือว่าประมาณนะฮะ คล้ายๆคล้ายๆไม่ไม่เชิงเหมือนแต่คล้ายๆ Attack on Titan นะฮะ อย่างเช่นมันจะมีตัวละครตายอะไรอย่างนี้ มีการแสดงถึงความโหดร้ายทารุณของโลก โลก โลกนั้นอะโลก Promised Neverland อะไรเงี้ยนะครับ เออ ก็ไม่ขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็ ก็ ก็ใช้ได้ จุดเด่นของเรื่องนี้คือว่าผู้เขียนนะครับ แกวางรายละเอียดไว้ดีมากๆนะครับ อย่างเช่น ในช่วงที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับในบ้านนะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มมารัวๆนะครับ บาง บางเรื่องลากยาวมาถึงตอนหลังๆด้วยนะครับ ใครที่ชอบสังเกตรายละเอียดน่าจะชอบนะฮะ พวกหักเหลี่ยมเฉือนเฉือนคมนะครับ อ่า พวกตอนแรกๆของซีซั่นที่หนึ่งของอนิเมะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตอนที่ หนึ่งถึงสามสิบเจ็ด ของมังงะนะ โอ้โห มาเต็ม โอ้โห มันบอกเลยนะครับ ก็จะขอเตือนสปอยตามปกตินะครับ ก็ จะพูดเป็นเรื่องทั่วๆไปแบบเดิมนะ ไม่ลงรายละเอียดเลยนะ อาจจะบอกโครงเรื่องตอนที่หนึ่งนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็พูดเป็นเชิงทั่วไปนะครับ ส่วนคลิปสปอยนี่มาแน่นะครับ นะครับผม อ่ะแล้วเรื่องนี้มันสนุกยังไงนะ อันนี้จะพูดรวมๆทั้งแอนิเมะและมังงะไปปนๆกันไปก่อนนะฮะ หนึ่งก็คือตัวละครหลักฉลาด สองเรื่องนี้เนี่ย มีความระทึก มีความกดดัน เกือบตลอดเวลา สาม โลกน่าสนใจ สี่ รายละเอียดยิบย่อยในเรื่องนี้เนี่ย ในเนื้อเรื่องนะฮะดีมากๆนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งที่บอกว่าตัวละครหลักฉลาดเนี่ย นะฮะก็จะขอเกริ่นตามปกติ แบบคร่าวๆสุดๆก็คือว่า เรื่องนี้จะโฟกัสอยู่ที่ เด็กทั้งสามคนนะชื่อเอมม่านอร์แมนและเรย์เป็นพี่ใหญ่ ทั้งสาม พี่ใหญ่อายุสิบเอ็ดขวบนะอ่า พร้อมทั้งเด็กๆกว่าสามสิบกว่าชีวิตเนี่ย นะเขาอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าแห่งหนึ่งนะครับ เด็กๆทั้งหลายก็มีความสุขดีนะครับได้วิ่งเล่นได้กินอาหารอร่อยๆ ได้รับความรักจากผู้ดูแลที่เด็กๆทุกคนเรียกว่ามาม่านะครับ หรือหมาม้านะฮะ โดยเด็กทุกคนเนี่ย ก็จะต้องทำการเหมือนกับสอบแข่งขันนะฮะให้ได้คะแนนที่ดีที่สุด เป็นกิจวัตรประจำวันนะฮะ แล้วก็เมื่อเด็กบางคนเนี่ยหาครอบครัวที่จะมาอุปการะดูแลตนเองได้เนี่ย เด็กก็จะถูกส่งไปหาครอบครัวนั้นๆนะ ทีนี้ อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยคอนนี่นะครับ เป็นน้องเล็กคนหนึ่ง จะถูกส่งตัวไปหาครอบครัว ที่เขาจะอุปการะใช่ไหมฮะ ทีนี้น้องเขาลืมตุ๊กตาตัวโปรดของเธอเอาไว้ เอมม่าและนอร์แมนเนี่ยที่บอกเป็นพี่ใหญ่อะนะก็รีบจะเอาตุ๊กตาตัวโปรดไปให้ นะเพราะว่าเป็นตุ๊กตาที่น้องเขารักที่สุดอะไรอย่างนี้ แต่ว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยทำให้ทั้งสองคนค้นพบความลับดำมืดบางอย่างที่จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลนะครับ ก็พูดแค่นี้พอนะครับ อ่าทีนี้กลับมาที่ข้อหนึ่งของเราที่บอกว่าตัวละครหลักฉลาด นะ คือเด็กในเรื่องเนี่ยตัวละครหลักของเราเนี่ยจะฉลาดอยู่แล้วนะครับ ส่วนคนร้ายก็ฉลาดเหมือนกัน ทั้งสองคนก็ อ่าทั้งสองฝ่ายก็มาปะทะกันมาวัดเหลี่ยมเฉือนคมกันเลย ถ้าให้คิดภาพก็ประมาณเหมือนเล่นหมากรุกผัดกันลุกผัดกันรับทีละตาครับ เออ โดย เด็กทั้งสามคนเนี่ยเอมม่าเรนอร์แมนฉลาดมากๆนะก็จะใช้สมองสู้คนร้ายนะฮะ คือแบบวัดเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบ เรียกว่าทุกขั้นตอนทุก step เลยนะฮะ ไอการต่อสู้ก็อาจจะมีบ้างนะฮะแต่ไม่ได้เน้นนะครับ เอ่อมาจริงๆก็กลางเรื่องเลยนะ หลังๆอะไรอย่างนี้แต่ว่ามีการต่อสู้แต่ก็ต้องใช้สมองสู้อยู่ดีนะครับซึ่งอันเนี้ย เป็นเรื่องที่ มันถูกผมชอบใจมากนะครับ คือผมชอบมังงะอนิเมะที่ตัวละครหลักมันต้องฉลาดอยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะครับก็เลยชอบเป็นพิเศษ ถ้าจะมีการแพ้ก็อธิบายว่าเออทำไมเขาถึงแพ้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเหตุผลอยู่อะไรอย่างงี้ นะครับ ข้อสองที่บอกว่ามีความระทึกลุ้นกดดันตลอดเวลาคือยังไงนะครับ เรื่องนี้ก็คือว่าตั้งแต่ที่ ในในบ้านนะฮะบ้านเด็กกำพร้าเนี่ย ตอนที่พวกนางเอกพระเอกสู้คนร้ายเนี่ย คนร้ายนี่ไม่ต้องแสดงความ โอ พี ไม่ต้องโชว์พลังไม่ต้องอะไรเลยนะฮะก็สามารถคุกคามตัวเอกได้แล้วนะฮะ เรียกว่าเขียนได้ดีกว่าตัวร้ายในหลายๆเรื่องซะอีกนะครับ แค่คนร้ายมองเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยแทนตัวละครได้แล้วนะฮะ แล้วก็ บางกรณีบางตอนที่เหมือนกับว่าจะชนะ แล้วมันก็ต้องมีเหตุการณ์พลิกผันอะไร ทำให้รู้สึกสิ้นหวังอะไรอย่างนี้นะครับบางทีนะ บางที มันก็ทำให้รู้สึกระทึกลุ้นตลอดเวลานะ ข้อสามก็คือว่า โลกน่าสนใจนะครับ รายละเอียดในโลกนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าเขากระตุ้นให้เราอยากรู้นะฮะ ก็พอจบซีซั่นที่หนึ่งของอนิเมะเนี่ย ก็คือตอนที่สามสิบเจ็ดของมังงะเนี่ย เรายังแทบไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับโลกใบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะค่อยๆทยอยบอกมาทีละหน่อยทีละหน่อย บางทีก็เป็นการคาดเดาบ้างอะไรบ้าง ทำให้กระตุ้น ทำให้เรายิ่งอยากรู้ว่าเออมันมันเป็นยังไงเนี่ย มันมันเรื่องนี้มันเป็นยังไงทำไมมันเป็นอย่างนี้ประวัติมันเป็นยังไง นะ ข้อสี่ก็คือว่า รายละเอียดยิบย่อยในเนื้อเรื่องนะครับ อันนี้ก็เกริ่นไปตอนต้นนิดนึงแล้ว คือเรื่องนี้เนี่ย จุดเด่นเรื่องนึงเลย ก็คือว่าเขาบอก ใบ้เป็นในๆ มาก่อนแล้วนะฮะโดยเขาใส่รายละเอียดมาก่อน แล้วก็เอาเรื่องพวกนี้มาใช้ทีหลัง คือบอกเลยว่าคนเขียนเนี่ยวางโครงเรื่องมาดีมากๆนะ ผมว่ามังงะสมัยนี้ไม่ค่อยจะมีแบบนี้แล้วนะ คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็ถ้าเทียบกับอนิเมะนะไม่ใช่ว่าเขาใส่มาทุกตอนทุกช่องในในมังงะ แต่ว่าเขาก็ทยอยใส่มา คือไอ้เรื่องสำคัญก็ใส่มานะพอเขาเฉลยปุ๊บเราก็จะแบบเฮ้ย เฮ้ยมันใช่ นะเพราะว่าเขามันมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มาแล้วมันมีรายละเอียดมาแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ คือมันใช่อะไรอย่างนี้นะ อ่ะทีนี้เรามาจุดเด่นของอนิเมะมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง ภาพและเสียงนะก็ทำปกตินะครับภาพก็คมจัดๆนะฮะสวยมากๆเสียงเอ่ยอะไรเลยก็มาครบอยู่แล้วนะครับ สีหน้าอารมณ์ความรู้สึกตัวละครนะครับ บางฉากที่เรียกว่าแทบจะถอดมาจากมังงะเลยนะครับ ก็สื่อความรู้สึก ว่าควรจะเป็นอย่างนั้นแหละอะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็ใช่นะครับ สองก็คือว่าใส่เรื่องที่ควรต้องใส่มาได้ดีนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเรื่องนี้รายละเอียดมันเยอะนะฮะ เรื่องที่มันต้องบอกเป็นในๆมันก็เยอะ แอนิเมะเขาก็พยายามนะเอาเอาเรื่องที่ต้องใส่อะมาใส่ให้ครบนะฮะ อย่างว่านะมันเป็นแอนิเมะมันจะยัดทุกอย่างก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คือผมพูดในฐานะคนที่อ่านมังงะมาเกิน แอนิเมะซีซั่นหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วผมก็มาดูแอนิเมะทีหลัง บอกเลยว่าทำได้ดีครับเขายัดทุกรายละเอียดที่ควรจะพูดมาเต็มที่แล้วนะครับผม ดีมากเนี่ย อันนี้ก็เพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่าเรื่องที่จะขอติ นิดนึงนะครับมีเรื่องเดียวก็คือว่า คือถ้าดูแอนิเมะมันจะมีฉากแปลกๆบางฉากนะ ไม่บอกนะแต่ว่า น่าจะรู้สึกพอรู้สึกได้แหละ คือเรื่องนี้เนี่ยในมังงะตัวละครเขาฉลาดกันใช่ไหมครับเขาคิดอะไรกันในหัวเยอะคิดนู่นคิดนี่เต็มไปหมดเลย ในแอนิเมะเนี่ยบางฉากก็จะเหมือนกับตัวละครพูดกับตัวเองนะ ที่เป็นแบบนั้นเนี่ยเพราะความจริงเนี่ยมังงะเนี่ย มันเป็นฉากที่ตัวละครนั้นๆน่ะเขาจะคิดนู่นคิดนี่หนึ่งสองสามมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมฮะ ในความคิดผมก็คือว่าเอออย่างนี้เนี่ยทำเป็นเสียงตัวละครนั้นพูดออกมาเป็นความคิด แบบในมังงะจะดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้คล้ายๆ Hunter Hunter นะครับ แต่ว่าเขาก็ทำมาโอเคนะคือมันก็ไม่ได้พิลึกกึกกือเกินไปอะไรเงี้ยแต่มันก็อาจจะดูแปลกได้อะไรเงี้ยนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Promised Neverland พันธสัญญา Neverland นะฮะ บอกเลยว่ามังงะสนุก แอนิเมะก็สนุกนะฮะ ซีซั่นสองจะมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสองห้าหกสี่นะ ก็ไปหาดูหาอ่านกันได้นะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็ชอบมากๆเลย สนุกฮะสนุก ทุกช่วงทุกตอน ยอดเยี่ยมนะครับ นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ